อัปเดตความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรู้สึกของคนในใจของคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนที่คุณมารับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่บอกกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวม คลิปดูดวงสุ่มอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงเป็นดวงของคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวสามารถดูคอนแทคหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แปดดาบนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ปิดกั้นกันไป ไม่พูดไม่คุยนะคะ ต่างคนต่างอยู่ บางคนก็อาจจะบล็อกโซเชียลกันด้วยนะคะ แต่ก็มีการปิดกั้นกันนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ใบต่อมานะคะ The Star เขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่ยอมจบค่ะ สิบไม้เท้านะคะ เขาแบกความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้หนักมากๆนะคะ ทั้งคิดถึง ทั้งคิดวนเวียนไปมาสารพัดนะคะ แต่เขาก็ยังอยากจะไปต่อนะคะ ยังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่ามันจะหนักจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะ แต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้อาจจะเหนื่อยการงานด้วยจนไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ The Magician นะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ในอดีตคุณอาจจะเคยตกเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เขามีการควบคุมความสัมพันธ์ให้คุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขา จนสุดท้ายแล้วคุณอาจจะเลือกปิดกั้นกันไป คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขานะคะยังอยากไปต่อกับคุณ กำลังคิดวางแผนที่จะกลับเข้ามาอยู่ค่ะ ใบต่อมานะคะ The Lover เขายังคิดถึงคุณ ยังมองคุณเป็นคนรักของเขาเสมอนะคะ ยังคิดถึงช่วงเวลาที่มีคุณ ยังอยากกลับไปเป็นคู่รักของคุณค่ะ ใบต่อมานะคะ The Fool เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวนะคะ ชอบทำอะไรตามใจนะคะ แต่ว่าเขาอะก็ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดจะมีความผูกมัดกับใคร เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ใบต่อมานะคะ หนึ่งเหรียญจะกลับมาขอโอกาสคุณค่ะ เขายังมั่นคงกับคุณมากๆนะคะ ในมือยังถือความรู้สึกที่มีต่อคุณอยู่นะคะ The World นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนต่างชาติ คนไกลนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากเดิมค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ The Devil นะคะ เขามีแรงเสน่หากับคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะคะ ยิ่งปิดกั้นกันไป ยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆ และบางคนบางคู่เขาอาจจะคิดถึงเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ